สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ซีคอนสแควร์นะคะ เราอยู่ที่งานคิมหันสวรรค์ฮอกไกโดค่ะ งานเขาจะมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกหก นี้เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันนะคะ ว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ เรามาทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกอาหารญี่ปุ่นนะคะ ฮอกไกโดนี่เขาก็หมายถึงญี่ปุ่นโดยตรงอยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นสาหร่ายพวงองุ่นนะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ สลัดโรลรวมปูอัดก็มีนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นขนมนะคะ ขนมทาโกยากิค่ะ เดี๋ยวเรามาทางด้านนี้กันต่อนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นขนมจากญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซูชินะคะ ก็จะเป็นซูชิ สิบ บาท สิบ ชิ้นแถม หนึ่ง ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวของเขานะคะ เขาก็จัดสวยงามนะคะ นี่ค่ะ ก็คือบรรยากาศของเขานะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นร้านขนมนะคะ ร้านถัดไปก็จะเป็นร้านมันญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานที่ที่เขาจัดให้ไหว้พระนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นร้านไอศกรีมนะคะ ก็อยู่ที่ราคา เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูร้านต่อไปเลยค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขนมปลานะคะ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้กันค่ะ ทางด้านนี้เขาก็จะจัดให้เราได้ไหว้พระนะคะ เขาก็จะมีมุมให้เราเข้าไปไหว้พระนะคะ ก็กำลังมีคนไหว้อยู่นะคะ สาธุ เขาก็จัดแบบเป็นฟิลญี่ปุ่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ เขาก็จะมีเป็นพวกไก่ผัดซอสอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเขาก็จะมีโดนัทด้วยนะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านโดนัทนะคะ ก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูทางด้านนี้กันต่อค่ะ เขาก็มีร้านค้าเยอะแยะเลยนะคะ มีร้านส่วนมากจะเป็นร้านขนมนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นเค้กนะคะ เป็นทอฟฟี่เค้กนะคะ ชิ้นละ สามสิบห้า บาท สามชิ้น หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ นี่คือบรรยากาศของเขานะคะ สวยค่ะบรรยากาศ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้กันนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นขนมนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินมาดูบรรยากาศทางด้านนี้กันต่อค่ะ นี่นะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ร้านขนมติดกันเยอะเลยนะคะ โซนทางด้านนี้ก็จะเป็นร้านขนมทั้งนั้นเลยนะคะ ก็มีแต่ขนมหวานทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทางด้านนี้กันต่อนะคะ เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นซัปโปโรทาวเวอร์นะคะ ก็จะเป็นหอส่งสัญญาณโทรทัศน์ของเขานะคะ นี่ค่ะ ก็คือบรรยากาศของงานซัมเมอร์ฮอกไกโดนะคะ ภายในงานเขาจัดตกแต่งสวยนะคะ ก็มีหลายแบบหลายมุมนะคะ นี่ค่ะ เขาจัดงานแบบบรรยากาศน่าเดินมากๆเลยนะคะ ด้านนี้ก็จะมีศาลเจ้าของฮอกไกโดนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะ เขาทำเหมือนมากๆเลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นร้านขายของฝากนะคะ ก็จะมีหลากหลายแบบหลากหลายชนิดเลยนะคะ น่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ ก็มีให้เราเลือกแบบมากมายเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้กันค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขนมนะคะ แล้วเขาก็จะมีตู้สติกเกอร์ให้เราได้ถ่ายรูปด้วยนะคะ ก็จะมีร้านขนมแล้วก็ร้านผลไม้ด้วยค่ะ เรามาด้านนี้กันต่อนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นร้านขายของฝากร้านเสื้อผ้านะคะ ก็จะเป็นสินค้าทั่วไปนะคะ สินค้าเบ็ดเตล็ดค่ะ นี่นะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านข้าวนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้กันค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นร้านไอศครีมนะคะ ก็จะเป็นไอศครีมฮอกไกโดมิลค์นะคะ นี่ค่ะ ก็น่าทานมากๆเลยนะคะ เขาก็จะมีรสช็อกโกแลตด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะ บรรยากาศของเขาทำแบบบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ บรรยากาศน่าเดินมากๆเลยค่ะ น่าเดินชิลๆนะคะ ภายในงานของเขา นี่ค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะ ทางด้านนี้มีสะพานด้วยนะคะ เขาก็มีสะพานให้ข้ามไปฝั่งด้านนู้นนะคะ สะพานเขาแบบทำสวยเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูสะพานของเขา คือเขาจัดเป็นวิวแบบสวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินมาดูบรรยากาศทางด้านนี้กันค่ะ ก็จะมีร้านขนมนมเนยนะคะ ก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดินดูบรรยากาศภายในงานของเขานะคะ อันนี้ก็จะเป็น อ๋อ เป็นคลองของเขานะคะ เป็นสะพานที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำคลองค่ะ คลองโอตารุนะคะ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ เดินดูบรรยากาศภายในงานของเขาไปเรื่อยๆค่ะ เขาก็จะมีร้านขนมนมเนยเยอะแยะเลยนะคะ ก็จะเป็นพวกอาหารญี่ปุ่นนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นทริปทัวร์ของเขานะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้กันค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นร้านขนมของเขานะคะ อยู่ที่ชิ้นละ หกสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปทางด้านนี้กันต่อนะคะ เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะ ร้านของเขาก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ งานของเขาก็กว้างมากๆเลยนะคะ เราก็เดินวนภายในงานของเขานะคะ เดินตามโซนตรงนั้นตรงนี้ไปนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นพวก ไก่สอดไส้นะคะ ก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศภายในงานของเขา ด้านนี้ก็จะมีร้านเป็นพวกร้านขนมร้านค้าต่างๆนะคะ นี่ก็จะเป็นมุมนั่งชิลๆนะคะ มุมแบบถ่ายรูปนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นพวกขนมนมเนยนะคะ ร้านค้าก็มีเยอะมากๆเลยนะคะ ร้านเสื้อผ้าก็มีค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ เสื้อผ้าก็มีอยู่หลายร้านนะคะ เดี๋ยวเราเดินมาดูทางด้านนี้กันต่อค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูร้านไอศกรีมกันนะคะ ร้านไอศกรีมเขาก็มีอยู่ประมาณ สองสาม ร้านนะคะ ก็มีคนเยอะเลยค่ะ ร้านไอศกรีม เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศไปก่อน ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปดูทางด้านนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ มาทางด้านนี้กันนะคะ เขาก็จะมีร้านเป็นร้านขนมนะคะ ทางด้านนี้ก็มีร้านขนมอยู่หลายร้านเลยนะคะ นี่ค่ะ ขนมเขาน่าทานนะคะ เดี๋ยวเราเดินมาดูบรรยากาศทางด้านนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นพวกแบบหุ่นหุ่นโชว์เขาในตู้นะคะ ก็จะเป็นพวกแบบของประจำของญี่ปุ่นเขานะคะ นี่ค่ะ สมัยเด็กๆก็เคยดูในการ์ตูนนะคะ นี่ค่ะ คือบรรยากาศนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดภายในวันนี้นะคะ ที่เราพามาดูงานอาหารฮอกไกโดญี่ปุ่นนะคะ ที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะคะ ก็มีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกสิบหก นี้เท่านั้นนะคะ เราพบกันคลิปต่อไปค่ะ